ฝันเห็นเด็กผู้หญิงหมายถึงอะไร ดีหรือร้าย พร้อมเลขเด็ดแทงหวยแม่นๆ การฝันเห็นเด็กผู้หญิงนะคะ จะแสดงถึงความไร้เดียงสาและความเปราะบาง นอกจากนี้นะคะ อาจยังหมายถึงการแสดงความอ่อนแอต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงบางอย่าง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การฝันเห็นเด็กผู้หญิงเองยังสามารถทำนายให้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตามรายละเอียดที่เกิดขึ้นในความฝัน เช่น ฝันเห็นเด็กผู้หญิงทำนายว่าคุณอาจกำลังลืมบางอย่างที่สำคัญในชีวิตของคุณที่เกี่ยวข้องกับความสุขของตัวเอง คุณอาจจะลืมไปว่าคุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง รวมถึงมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเอง ซึ่งคุณควรจะพยายามทำให้เกิดความสมดุลและมีสติปัญญาอยู่เสมอ จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ ฝันเห็นกลุ่มเด็กผู้หญิงทำนายว่าคุณกำลังจะจมปลักอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้มองให้รอบด้านว่าหากคุณเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ลังเลและเผชิญหน้าอย่างกล้าหาญคุณจะพบกับทางออกที่ดีกว่า ฝันเห็นเด็กผู้หญิงกำลังยิ้มทำนายว่า ชีวิตคุณกำลังเกิดความสมดุลคุณจะพบเจอกับความสุขความสงบและความสนุกสนานพร้อมทั้งได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจและจะเป็นหนทางทำรายได้ต่อไปในอนาคต ฝันว่ามีเด็กผู้หญิงหายไปทำนายว่าคุณกำลังจะพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในที่ทำงานหรือปัญหาจากหน้าที่การงาน ปัญหานี้นะคะหากคุณสามารถหาทางออกหรือเอาชนะมันได้ มันจะทำให้คุณเติบโตและประสบความสำเร็จได้ในวันข้างหน้า ฝันเห็นเด็กผู้หญิงบาดเจ็บทำนายว่าปัญหาหรืออุปสรรคบางอย่างอาจจะทำให้คุณเดือดร้อน จงระมัดระวังการเซ็นสัญญาหรือการให้คำมั่นสัญญาอะไรกับใครบางคน เพราะอาจจะมีคนจ้องจะเอาผลประโยชน์จากคุณอยู่ ฝันเห็นเด็กผู้หญิงร้องไห้ทำนายว่าคุณควรจะเลิกจมปลักอยู่กับอดีตที่กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จดังที่คุณหวังเอาไว้ ฝันเห็นเด็กผู้หญิงกำลังเล่นสนุกสนาน ทำนายว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีบางอย่าง ซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข ความรักหรือครอบครัวก็กำลังสุขงอมหอมหวาน สิ่งดีๆหลายๆอย่างกำลังรอคุณอยู่อย่างไม่ไกล ฝันเห็นเด็กผู้หญิงนอนหลับ ทำนายว่าคุณเป็นคนที่โอบอ้อมอารีและชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ทำให้มีคนรักและซื่อสัตย์ต่อคุณมาก และคนเหล่านี้จะนำโชคดีและความสุขมาให้ ฝันเห็นเด็กผู้หญิงป่วย ทำนายว่าคุณกำลังจะเผชิญกับช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิต ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับความรักหรือชีวิตคู่ของคุณค่ะ ฝันเห็นเด็กผู้หญิงที่ไม่รู้จัก ทำนายว่าคุณกำลังจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน และอาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดอย่างมาก อุปสรรคหรือปัญหาบางอย่างที่มีอยู่แล้วจะรุนแรงขึ้น และแก้ไขได้ยากกว่าเดิม โดยสรุปแล้วนะคะ การฝันเห็นเด็กผู้หญิงสื่อถึงความรู้สึกที่ถูกกดดันหรือถูกกดขี่ข่มเหง และอยากที่จะออกจากเรื่องเลวร้ายเหล่านั้น การเห็นเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะสื่อถึงสภาพจิตใจของตัวผู้ฝันเอง หากคุณฝันแล้วมีความรู้สึกทางด้านบวก หมายความว่าชีวิตปัจจุบันของคุณมีความสงบสุข สบายใจและมีความสุข แต่หากคุณฝันเห็นเด็กผู้หญิงแล้วมีความรู้สึกด้านลบ นั่นจะหมายถึงคุณไม่มีความสุขในชีวิตปัจจุบัน อาจรู้สึกอ่อนแอ ไม่สบายใจ หรือหงุดหงิดที่ต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันต่างๆ แล้วคุณล่ะคะ เคยฝันเห็นเด็กผู้หญิงบ้างไหม แล้วคุณรู้สึกอย่างไร ลองถามใจตัวเองดูนะคะ